อินเตอร์ครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ
เราอยู่ที่ร้านอันเตียงโล
แดงโด
แดงอินโดจะไปซื้ออะไรนะ
เราไปซื้อของเล่น
จะไปซื้อของเล่นเหรอ
โอเค
จะเอาอะไรวันนี้จะเอาอะไร
วันนี้จะเอาของเล่นโดนครับ
เอาของเล่นโดรน
ของเล่นโดน
ของเล่นโดรนเหรอจะเล่นได้ไหมเนี่ย
จะเล่นได้จริงๆด้วย
โอเค
เล่นได้จริงๆเหรอโอเคโอเค
นี่ วันนี้เราอยู่ที่ร้านแดงอินโดนะคะ
เย่ เย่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 โอ้ดีใจมาก
เย้
ไปสิ
เป็นร้านขายของเล่นเด็กที่ราคาถูกนะคะ
ไปสิ เอาไปโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ว่ามีอะไรบ้างนะ ไปกันเลย ไปกันเลย ไปไปไป
โอ้
มีของเล่นถูกด้วย
มีของเล่นถูกด้วย
ก็มีของเล่นถูกด้วย
มาเร็ว
อ่ะไปไปเร็วๆไปเร็วๆ
มาเร็วมาเร็ว เราจะไปรีวิวของเล่นอะไรนะ
ของเล่นโล
เนี่ย
ของเล่นโดรนเหรอจะมีไหมนะ ร้านใหญ่ร้านใหญ่
นะ อุ้ยวันฝนจะตก
ผมไม่เอา
ไปเข้าไปดูข้างในก่อน
เราลองแต่ด่านแรก
เออ
จะเอา
ตรงนี้มี
มีรถ ATV ด้วย โอ้โห ATV
พี่เตยจะไปซื้ออะไรครับ
ไปซื้อหน้ากากอุลตร้าแมน
ไปซื้อหน้ากากอุลตร้าแมน
หน้ากาก เข้าไปดูข้างในก่อนไหมว่ามีอะไรเยอะแยะมากมาย
เขาดูข้างใน ไปเดินเข้าไป
ไปดูก่อนค่อยตัดสินใจ เออไปเข้าไปดูข้างในก่อนครับ ไหนน้องจะเอาอะไร ไหน เอาหน้ากากอุลตร้าแมนเหรอ
เดี๋ยวตอนออกมาค่อยเอาเดี๋ยวตอน
อ่ะถืออ่ะหยิบเอาอันหนึ่ง
เอามีตังค์ไหม
เอาละครับตั้งแต่ต้นร้านนะตั้งแต่ต้นซอยนะครับ เป็นที่ละลายทรัพย์
เก็บตั้งแต่ด่านแรก
<laughs> ไป
เอาไปจ่ายตังค์
เข้าไปก่อน เป็นร้านที่ละลายทรัพย์ดีๆนี่เองนั่นนั่น ไหนล่ะอันนี้ต้องหยอดตังก่อนไหม มาม่าจะเข้าไปดูข้างในก่อนนะ
เอาดูข้างในก่อนนะเอารับถือให้มา เราถือให้
โอ้ อะ อะไรครับ โอ้ยดู
คืออะไรอ่ะ
ของเล่นเยอะมาก
มาได้มาอีกแล้วได้มาอีกแล้ว
อ่ะ ฮะ
คืออะไรมันคืออะไร
สลาม
อะไรนะไหนไหนโชว์ดิ
นี่สลาม
อ่ะชิ้นที่สองไปต้องเข้าไปดูข้างในที่มีอะไรอีกไหม ก็จะมีเครื่องเขียนมีอะไรเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็มีของเล่นเด็กเนาะ นี่ อะไรอะไรอะไร
ฮะ เอาตุ๊กตาบาร์บี้ไหม
<laughs>
ฮะ เอานี่ไหมเอาตุ๊กตานี่ไหม เอานี่ไหม ไม่เอาตุ๊กตาบาร์บี้
ไม่ชอบ
ฮะ
อันนี้
อันนี้มันคือรถอะไร
มันคือรถดับเพลิงของคนไง
อันนี้รถอะไร
อ่ะ
อันนี้รถ
ชิ้นละกี่บาท
รถอะไรรถอะไร รถอะไร
คุณตำรวจ
รถคุณตำรวจ
เป็นรถดับเพลิง
อันนี้รถอะไรรถดับเพลิง
จะเอาไปได้ดู
เอาคันไหนเอาคันไหน
นี่ไง
เดินดูก่อนแม่
จะเอาอันนี้สองกล่อง
เอาคันไหน เอานี้สองกล่องเลย เดี๋ยวค่อยมาเอาอะไรไปดูข้างในก่อนไป
ไปดูข้างในมีอีกเยอะแยะเลยนะลองเดินเข้าไปดูก่อนสิ
ดูข้างในอีกเยอะแยะ
เอาล่ะเอาล่ะ
ซื้อ
ช็อปเพลินเลยอะ
มีตะกร้าไหม
เอาตะกร้ามาใส่ มันคืออะไรก่อนอันนะ
เม็ดจี
หื
นี่เม็ดจี นี่เม็ดจีเม็ดจีของ
เอาไว้เล่นยังไงอ่ะ
รถถีบ
เออ
เอาไปเล่นอย่างนี้กัน
เล่นยังไงอะครับ
อย่างกับ
ไปดูข้างในก่อนไหมไปดูข้างในก่อนไหมคะ
อันนี้ชอบเล่น
เดี๋ยวมาม่าขอเข้าไปดูข้างในก่อนนะ นะ อุ๊ยตรงนี้มีไดโนเสาร์ด้วย นี่มีไดโนเสาร์ด้วย
มาจะไม่เอา
อันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้คือเม็ดจี
เฮ้ยเราเอาไว้ทำอะไรอะครับ
มาเล่
ตอนลูกได้อะไรบ้างอะ
ดูละ
โอ้ไม่มีมือถือเลย เอาไปอาศัยตะกร้า
เอามาใส่ตะกร้า โหต้องเอาตะกร้าให้เลย
อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่น่าจะแค่ของเล่นนะ ของเล่นจ้า อ๋อ ตาลาย
ได้มาอีกแล้วมาได้มาอีกแล้ว
ฮะ
ดูอะไรดิดูดิ มันคืออะไรมันคืออะไร
<laughs> หอบเลย
มันคืออะไรให้มาดูดิ
รถถัง
โอ้ คือรถถัง
รถถัง
270
เต็มกล่องยังคะเอ้ยเต็มตะกร้ายังอะครับ อ่าเลือกอ่าเลือก
เอาเลือก เอานี้ใช่ไหม เอานี้ใช่ไหม เปลี่ยน เอากับอันนี้เป็นอันนี้โอเคป่ะ เอาเลือกเอาไหน เพื่อรถบังคับดีกว่าแบบนี้เนี่ย อินเตอร์เอายัง
อือฮะ
150อินเตอร์เอานี้ใช่ไหมอันนี้เอาไหม
อ่ะ
เอาไม่เอา เอาแค่นี้ใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหม ไป เอาหิ้วตะกร้าไปจ่ายตังค์ โอเคไป
โอเคได้อะไรบ้างไหนขอดูหน่อย ไหน ไหนน้องได้อะไร โอ้โหได้ นะปืน นี่อะไรโอ้มีแต่ปืนอ่ะทำไมมีแต่ปืนอ่ะ เอาหน้ากาก
หน้ากาก
ประกาศอุลตร้าแมน
หน้ากากอุลตร้าแมนเอาแค่นี้ใช่ไหม
หน้ากากอุลตร้าแมน โอเคไป
อ่ะพี่ติเตอร์ได้อะไร
พี่เจ้าอะไร
ได้รถบังคับเหรออ่ะไปจ่ายตังค์กัน
รถบังคับ ไปจ่ายตังค์ ไปเอาไปจ่ายตังค์ครับ
ยัง
พอแล้วพอแล้วเอาไปจ่ายตังค์
จ่ายตังค์ โอ้ <laughs>
ยืนรอยืนรอ
จ่ายตังค์กัน
รอคอยต้องรอ
นะจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วมันก็จะมี รถบังคับ
บริการ test ก่อน
ให้พี่เขา test กันนะ พี่เขาจะ test ให้ นะได้อะไรบ้างอ่ะ ไปดูซิได้อะไรบ้างหนึ่งกระสอบใหญ่ มาอีเตอร์ถือมาอีเตอร์ถือมาแล้ว ถือถุงมาถือถุงของเล่นมาแล้ว มา ไหนดูสิไหนสิได้อะไรบ้าง
โอ้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างแล้วออกมาดูนี่มีอะไรบ้างไหนวันนี้
อ่ะ
มีอะไรบ้างไหนวันนี้
<laughs>
นะ โอ้มีหน้ากากอุลตร้าแมนมีอะไรอีกมีอะไรอีกเอามาดูดิ
อ่ะ มีปืนด้วย
มีปืนไหนเอาออกมาดูดิ
อ่ะถืออ่ะ
เอามาถือให้เอามาถือให้เอามีอะไรอีกมีอะไรอีก นะเดี๋ยวไว้เอานี่
นี่อะไรเห็นของเล่นใหม่แล้ว เห็นรถบังคับแล้วก็จะแย่งของพี่ <laughs> โอเคนะคะทุกคน แต่เราก็ปิดคลิปเลยเนาะ
คุณเจอบ๊ายบายปิดคลิปก่อน นี่ทางนี้ทางนี้ปิดคลิปก่อน
แน่
นี่ก่อน
อ่ะ
อ้าวปิดคลิปก่อน
วันนี้เราก็ได้ของเล่นแบบจุใจแล้วนะคะ
ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวนั้นปิดคลิปเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้ว อันนี้ชื่อว่าร้านอะไรนะร้านแดงอินโดอยู่ที่ไหนอยู่ที่
ไป แดงอินโด อยู่ในซอยวัดพยอมนะครับพระอินทร์ก่อช่างครับ
ตำบลพยอมอำเภอบางน้อยจังหวัด
ใช่ใช่ใช่
พระนครศรีอยุธยานะคะวันนี้เราขอตัวไปก่อนอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์ช่องครัวสากใหญ่ Channel ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับอินเตอร์บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเย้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 
แชร์กดติดตามช่องครัวสากใหญ่ด้วยค่ะ บ๊ายบาย